สวัสดีครับผมแอดมินใหม่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปั๊มน้ำ Jebao TM ห้าพัน นะครับปั๊มน้ำรุ่นนี้ครับเป็นปั๊มน้ำที่ประหยัดพลังงานมากๆเลยครับกินไฟแค่สี่สิบวัตต์นะครับ แรงปั๊มครับอยู่ที่ ห้าพัน ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงภายในกล่อง จะมีปั๊มตัวปั๊ม แล้วก็มีท่อสามขนาดครับ แล้วมีข้อเกลียวซับข้อ แล้วก็มียางซับอีก สองตัว โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูรีวิวกันครับ ครับต่อไปนะครับมาดูรีวิวปั๊มน้ำ ยี่ห้อ Jebao TM ห้าพัน นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาประกอบกันก่อนนะครับ โดยข้อต่อนะครับจะมีสามขนาดจะมีสี่หุนหกหุนแล้วก็หนึ่งนิ้วนะครับแต่วันนี้เราจะใช้ข้อต่อเป็นข้อต่อหนึ่งนิ้วครับ โดยต่อเข้ากับท่อ พี วี ซี นะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแบบนี้เลยครับ พี่ๆสามารถประดัดแปลงใช้กับ บ่อกองของพี่ๆได้เลยนะครับ น้ำก็จะออกประมาณนี้เลยพี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมได้ทดลองไปนะครับในระดับผิวน้ำนะครับต่อไปนะครับผมจะมาทดลองในระดับต่างๆนะครับโดยจะ เริ่มต้นโดยท่ออยู่เหนือผิวน้ำยี่สิบเซนครับพี่ นะครับน้ำจะออกประมาณนี้ครับพี่ ต่อไปนะครับจะ อยู่ที่สี่สิบเซนครับพี่สี่สิบเซนนะครับน้ำจะจะประมาณนี้ครับ ต่อไปครับพี่อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ จะออกประมาณนี้ครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับจาก ปากท่อถึงระดับน้ำนะครับห้าสิบเซนครับ การรีวิวปั๊มน้ำ Jebao นะครับ TM ห้าพัน นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับพี่ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official NIMIT KOI FARM นะครับหรือพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท NIMIT KOI FARM ตัวพิมพ์เล็กนะครับ หากพี่ๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามผมแอดมินใหม่ได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ